เด็กน้อยมากินโดนัท เร็ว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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยล้างมือก่อน ไปล้างมือก่อนเร็ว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  เร็ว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  เฮ้ยล้างเสร็จยังเนี่ย <laughs> อ่ะหยิบครับหยิบครับ
เอาอัน
หยิบแค่หยิบแค่ชิ้นที่ตัวเองจะกินชิ้นเดียว ชิ้นเดียว ขอบคุณครับหรือยังเนี่ยหืม
ขอบคุณครับ
ครับ
ผมกำลังแล้ว
ขอบคุณครับหรือยัง หยิบดีๆระวังคว่ำ
มาก่อน
ครับ ล้างมือยังเนี่ย ครับ เป็นยังไงบ้าง
อร่อย
อร่อยกินหรือยังอร่อยอ่ะหึกินแล้ว กินหรือยังอร่อยไหมคะ
อร่อย
อร่อยครับ อือหืออือหืออือหือ
อร่อย
อือหืออร่อยมาก อือหือพี่ดิวอร่อยไหม
อร่อยครับ
นุ่มไหมข้างในนุ่มไหม
นุ่ม
อุ้ยชิ้นใหญ่มากเลยเนาะ ชิ้นใหญ่มากอ่ะ
มันอยากจะกินหมดไหม
เอ้ยจะกินหมดไหมนะเฮ้ย กัดกัดกัดไหมกัดไหมเฮ้ยเต็มปากเอาแผ่นดินกัดไหม เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นเย็น อะดิว เอิมดิม อ่ำ อุ้ยอุ้ย หนึ่งสองสามอ่ำหนึ่งสองสามเอ้ยคนนี้หน้าทำไมเป็นสีนี้ ฮึ ทำไมหน้าเป็นสีนี้
ได้ลังครับ
เอาคนนี้ล่ะอ้ำหน่อย อ้ำหัวหน้าโจก โอ้โหดูมือดูมือ ดูหน้าอือหือ อือหือ
มือดำเลย
อ้ำ โอ้ไปล้างมือเลย
เดี๋ยวให้พี่ต้น
อ้ำ อ้ำ ได้
เจอเลยโยกกับเพื่อนเลย
อ้ำใหม่อ้ำใหม่ อ้ำใหม่ อ้ำหูยใครกินหมดแล้วแผ่นดินกินหมดแล้วเหรอ เฮ้ยแผ่นดินกินหมดก่อน
เหลือไว้ให้พี่รอด้วย
เดี๋ยวให้พี่โดด้วย ดูดิดูดิยุจะกินหมดไหมเนาะ
อืม
ยุเอ้ยกินหมดแล้วไหนใครกินหมดอีกโอ้หมดแล้วชิ้นใหญ่มากเลยนะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย โอ้ ไหนล้างมือยังไปล้างปากอีกรอบหนึ่งครับ ไหนสะอาดยังไปล้างปากใหม่ไปล้างปากใหม่ โอ้ยจะไหวไหมเนี่ย คนนี้จะไหวไหมเนี่ยบึดจำบึดจำบึดจำบึดบึดจำบึดจำบึดจำบึด
โอ้ยโอ้ยด้วย
ไหวไหมไหวไหม บึดจำบึดจำบึดจำบึด ไหวไหมนอ
ไหวไหมยก
หมดไหมนอเด็กน้อยอนุบาลสอง ไหวไหมนอ
เงี้ยวสอง
เอาคนนี้ก็จะไหวไหมนอคนเนี้ย
สอง
โอ้ยจะไหวไหมนอ
สองหนึ่งสองสองสองสี่สองสามหกสองสี่แปด
สองสามหกสองสิบแปดสอง
เฮ้ย
สองห้าสิบสองหกสอง
เฮ้ย
สองแปดสิบหกสอง
สองหนึ่งสองสองสองสี่สองสามหกสองสี่แปดสองห้าสิบสองหกสิบสองสองเจ็ดสิบสี่สองแปดสิบหกสองเก้าสิบแปดสองสิบสี่สองสี่แปดเป็นยี่สิบสองสองสี่สองเป็นยี่สิบสี่
สามหกสองแปดสอง
โอ้โห เขาท่องถึงแม่
ยี่สิบสี่
สองจบแล้วทำไมไม่หมดสักทีเนี่ยคนเนี้ยโอ้โห เออ
ไม่สกุล
จะหมดแล้วจะหมดแล้วเร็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 วจะหมดแล้ว อุ้ย จะหมดแล้วเร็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 ว หมดยัง โอ้โห โอ้โหหมดทุกคนเลย very good bye bye หน่อย bye bye หน่อย bye bye
บ๊ายบาย
bye bye ฝาก
กดไลค์กด ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่าวอาร์มด้วยครับ
เอ้ยไม่ใช่พูดดีๆ
บ๊ายบายให้ตัวเลย
<laughs> โอ้ย
บ่าวอาร์มอะไรวะ